ดูนะครับผมจะจุดนะเริ่มของผมก่อนนะฮะน้ำผึ้งที่ผมตีมานะครับ มีน้ำผึ้งนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับ ดูนะฮะ จุ่มครับ ค้นด้วยนะฮะ จุดนะฮะ ติดนะครับผม เกือบจะไม่ติดเหมือนกันนะครับสองทีนะฮะ อันนี้น้ำผึ้งปลอมนะครับที่ผมขอลูกค้ามานะครับดูนะฮะ มีน้ำผึ้งนะครับจุ่มครับผมค้นด้วยฮะ ติดครับ อันนี้พิสูจน์ไม่ได้นะครับถ้าใครมาขายมาพิสูจน์แบบนี้ไม่ต้องเลยนะฮะ ชิมอย่างเดียวนะครับ รสชาติน้ำผึ้งน้ำตาลผิดทดลองแบบนี้ไม่ได้ผลนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระดาษนะครับ
กันมากครับผม
กระดาษนี่ก็ตัวดีเลยนะฮะทำให้คน ปลอมเนี่ยขายได้ง่ายนะครับเขาทดลองมามันไม่หยดนะฮะ ทำมันเหนียวก็เลยไม่หยดนะครับ คนก็เลยซื้อน้ำผึ้งปลอมกันเยอะนะฮะดูคลิปผมนะฮะต่างจากคลิปอื่นนะครับผมครับสวัสดีครับ